นั่นพอได้ยินเสียง
นี่นี่นี่
พอได้ยินเสียง
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับโอ้ย
อิหยังนี่เบล
คอน แมงจีนูนนี่นี่เห็นบ่นี่
มันกินรุ่นจังดิ เอามันคือตัวน้อยแท้
นี่ นี่จับเอา มื้อนี้พาสาวอีสานมาไต่แมงจีนูนครับผม
มันคือว่าตัวนี่นี่นี่ลองดู แม่นบ่นี่กินได้บ่นี่
ได้ใส่ อ๋อลอยใส่ขวดแล้วไป นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่นี่นี่ นี่
นี่มาเอาอยู่ใบมันนี่มาพี่ นี่นี่เห็นบ่นี่นี่
เขาบ่เห็นหุ่ง
ปั๊บ
เออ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 
เอาปากขวดใส่เลยไหมถ้ามันอยู่จั่งซี้
<laughs> บ่ เขาบ่เห็นญ้อนไฟอันเดียวนี่ล่ะ
นี่นี่เห็นบ่
บ่มีตาไฟอีกบ่
มีอยู่นะในกระเป๋า
มีบ่
มี
เขาบ่ฮอด <laughs> นี่นี่อยู่ไส
นั่นเมียนั่นเสื่องกันอยู่หั่น
เว้เว้าบ่ม่วนนู่น
เออมันข่มขืนกันอยู่
<laughs> ไปเขาไปเอ้าเขาไปเอาไฟเอาไฟดูซั่น
หึ
ไฟว่ามีไฟอยู่ มันคือบ่อันเอ้าอือ
ไปครับระวังสาวอีสาน เดี๋ยวไฟครับเดี๋ยวผมสิพา นี่ครับ มาครับ โอ้พี่เดี๋ยวตำๆไปให้สาวอีสานมาเอา เฮามองสูงๆกันเฮา นี่ครับบินบึ้นวันบึ้นวันเต็มครับ กล้องก็มืดๆดอก พู้นน่ะอยู่ตั้งไกลวะ มันต้องเอาสาดมาปูด้วยนี่
มันตัวน้อยมันนั่นบ่
นี่นี่มานี่เอานี่ นี่ นี่นี่นี่อยู่ต้นนี่ต่ำๆนี่ นี่เห็นบ่ จับอย่าตีกันนั้นมันเด้อมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่เทิงอยู่
ฝนแล้ว
เพื่อ
เอ้า
เอานั่นอยู่ไสล่ะ
นี่ นี่ไง ไหนล่ะ บ่เห็น
พุ่น อยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวๆอย่าตีงนะ พุ่น ใช่ล่ะนี่ เอ้ย
หาอิหยังเบล
แมงจีนูน
โอ้
สิพ่อขัวย้อนนะบุ นี่เด้ๆๆนั่นๆ พุ่นพุ่นไกลๆพุ่น
เพื่อนมันลงเฮียนหลาย
ก็เห็นอยู่เรือนแล้วก็เลยอั่นเอาอย่าตีแรงแหม
มีตัวใหญ่ๆ
พู้นแหล้วผู้เชี่ยวชาญหาแมงจีนูนครับ
ทำเซียนเนียนมาน่ะ ใช่ละเอียด บ่ไปเอาอยู่ต้นนั้นตัวใหญ่ๆนะ
นี่เด้
ไหน
นี่นี่ นี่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  ตกบ่
<laughs> ไหนวะ
นั่น
เอ้า
เอาจั่งใดมันบินขึ้นเทิงฟ้าพู้น
บ่
เออ
<laughs> เราบ่ฮอดนั่นเด้ ไหนล่ะ
พู้นอยู่สูงเฮ็ดจั่งใดวะพู้นตัวบักใหญ่หนึ่งอยู่สูงพู้นน่ะ
ไหน
พู้น เดี๋ยวไปปาดกระรอก
นี่ก็เห็นแต่ตัวน้อยๆ
กระรอกอันนั้นแม่
<laughs>
กระรอกต่อยบักม่วงแม่ อยู่ไสวะ
อ๋อมันก็สิบ่
ตัวหาท่าเด้อเราไปเอากระรอกอันนั้นก่อน
โอเค อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมนี่ดำๆบ่แม่น
ดอกแคต้น
อ๋อมันบินออกมาหนึ่งนี่ดิ อุ้ยพู้นน่ะเอาบ่ฮอดเด้อ
ไส
พู้นนี่
ตัวใหญ่บ่
บ่ สองตัวคือกันอยู่นี่ล่ะ
เอานี่ถืออันนี้ไว้
อ้าวตัวสิไปสั่นจั่งใด
ถือไฟไว้เราสิสั่น
สั่นแล้วตัวสิถือกล้องจั่งใดถามตัวเด้อ
ถือจั่งซี้ล่ะ แยงลงต่ำ
คือบ่วางกล้องไว้
แม่นครับ นี่วางกล้องไว้จักคราวครับผม
เอาละครับคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นแล้วครับ
เออๆๆแยงต่ำๆใส่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
อุ้ยเห็นได้บินวือวือพี่
เอาอย่าแยงขึ้นกันเทิง แยงลงทางใต้
บินอยู่เทิงหัวพี่
มันต้องบินมาหาไฟแหม โอ้ผิดแผนแล้วนี่
นี่นี่นี่นั่น
โอ้
<laughs> สองตัว
มันถูกง่าไม้ซื่อๆดอกนี่ <laughs>
สั่นบ่พอสิลงญ้อน บักสูงหนึ่งนี่นี่สั่นทางดำเอ้า
เอาแยงใส่สาดแหม
เอ้า อยู่ไสมันก็สิบินมาสาดบ่
อือ
ตัวเขาแท้
อืม
มันว่าสั่นแล้วมันสิขู่
ใส่
ขวดเขาเด้
เอาจับเอาโลดส่ำนี้หนึ่ง ตัวหนึ่งก็ตุดตัว พู้นแหล้วนี่ๆๆๆ
ว้า ย นะใช่ล่ะ
นี่นี่นี่ตำตาซะเนาะ เอา เอาความขี้คร้านของคน นี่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 ตัวหนึง นี่นี่อย่าฟ้าวไปตีต้นมัน
ไงวะ
เหยียบตีนอีก หมดไป
ยัง ยังหลายอยู่
นี่นี่นี่ทางพี่ โอ้อยู่ต้นดอกเขี้ยหลายเว้ย
ใส่ลายดี แต่ตอนเห็นที่เห็นหลายอยู่ อู้ ดักต้องตก
นี่ปาดโธ่จุ่มนี่แม่อะ
เฮ้ย
ดูนี่ เอ้า
ตัวเฮ็ดหยัง
มันทันได้ซูนอยู่
คู่นี้หมดเลย อึ๊บเนี่ยกำก็บ่ถือเพิ่นนี่
เดี๋ยวๆ มันถูลงพื้น
อุ้ย สู้นี่แบบ คือก็แฮงหลุดง่ายอยู่
หุ่นอยู่เทิงหุ่นบาดนี่ สิแม่นเฮาตัวบาดนี่ พี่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 เนี่ย โอ้ยบินเตรียมเลยวะอย่าฟ้าวไปซูนมัน ปาดตัวเตรียมเลยครับนี่
อุ๊ย
อุ๊ย
มันสิบินตำตา
พูดน่ะตัวเฮ็ดหยังมัน
กำก่อนเดี๋ยวๆๆๆยังวะเอาก็มันได้สู้ยังอยู่แม่นบินมาแต่ต้นพุ่นบ่
บ้าติ
ปึ๊บปั๊บ
นั่นไปตีเบิดอีกแล้ว
เออ โดดลงมาถึงน่ะเออ
ดู ลืมสังเกตสุดหาน แมงจีนูนสาวอีสาน
อ้าว แม่นบ่
เอานี่เอานี่จะฟ้าวป๊อถูกเดี๋ยวๆๆ
เดี๋ยว
ตัวเตี้ยนะ โอ้ย
เอา
เอาเดี๋ยวเราจับเอาเดี๋ยวเราจับเอามันสิบ่ได้
เอา เอา
พูดน่ะ
เบล
บินเต็มเลย เอา
บินหนีมาแล้ว อุ
เจ้าข้องแคะเนาะเบิ่ง
ยเต็มอยู่อุ้ยเต็มเลยนู่นมึงมันพุ่นน่ะว่าแม่นบ่ ตัวอยู่สั่นแฮง อุ้ยอุ้ยนี่นี่บินแล้ว
บอกเราอย่างดี เดี๋ยวครับผมขอหยุดกล้องจักคราวก่อนครับบัดนี้เดี๋ยวตอนคั่ว นี่พอได้คั่วอยู่
พี่ตัวเบิ่งสิเนี่ยต้นนี่ไหม
ตอนคั่วสาวอีสานว่าสิคั่วสู่กินครับมื้อนี้เบ้อคือสิแซ่บ <laughs> อย่าหัวติล่ะ <laughs> ได้คั่วหน่อยหนึ่งอยู่
ไปเดี๋ยวไปคั่ว
ว้าย
คั่วใส่หม้อหน่อยไป ให้แม่ปรุงมาสิเข้มเลย
เอียนนะพวก เอาเค็มกินได้ก่อนล่ะ
หน่อยๆเข้มๆว่านั่น
กินหลายถอดสิเมา
แม่นบ่เมาดอกลูก
ไป
ตานี่ซื่อๆโอ้ตัวใหญ่ได้2-3ตัวนึงเนาะ
ตัวนี้แอบแย่งอยู่เสาไฟตัวนั้น
มันบินอยู่นี่กับแก่ท้องทับลาบมันบ่ได้กินกับแก่ ไกลไปไกลมา
ไฟหลอดนี่เปิดให้นำแหน่ กล้องบ่เห็นหุ่ง
เดี๋ยวสิเปิดให้ขวด ปรุงเอา ได้ล่ะ
ใช่เลยสิ
ไหน
ว่าแม่ทอดให้กิน
มือแห้งเปียกมาสิ
เลาว่าตัวทอดบ่ได้ดอก ไหม้
เอามา
เออดิแม่คั่วเลยแม่คั่วเลยผมถือกล้องอยู่
เฮ็ด
อุ๊ย เราไม่มีน้ำหวานกินแบบ
ไปซื้อตัว
ไปซื้อหยัง
ซื้อน้ำโค้ก
ซื้อน้ำแดงมาจากขวด น้ำแดงน้องแจวเบิดละขวดน้อยก็ได้สัก10 บาท
ใส่เกียร์แห้งปานนั้นติ
เอา
เอาไปก็ใส่หม้อ
เอาก็คั่วใส่หม้อตัว
เอาบ่
ใส่หม้อก็ใส่กระทะก็เอิ้นทอดนั่นตัวเนาะ
เอาเหรอ มันก็ประหยัดนั่นล่ะ โอ้
ใส่น้ำมันบ่ได้แม่เลากินนำบ่ได้
เอ้ามันสีเหลืองอ่ะบ่
เดี๋ยวมีบ่เหลือ
ใส่ใบเตยไหม
โอ้ยจะเฮ็ดละปรุงตัวแม่
ไปเอาใบเตยมา
มันสิเข้มไปปรุงไปปรุง
โอ้ยโอ้ยไหม้แล้ว
เร็วคน
อุ้ยมันบินนี่แล้ว
ไปคนไปคนห่วงแต่มันบินหนีอยู่หั่นล่ะ
คนลงนั่นน่ะเร็ว
หม้อเอาไหม้ไหม้บัดนี้เอา
เร็วเร็วมีลงอีกไฟอ่ะ
ไฟจะใส่ไฟแรงปานนั้น
เอาใส่ใส่แม่เกียร์
เอาเกียร์ลง
เอานี่ตัวนึง
โอ้มันรอดแล้วให้มันรอดรอด
ไปกับลูกไปลูกตายแล้วรถติดแล้ว
ใส่ เกลือใส่
เขาอยู่สูงเลยก็ไป
เกลือใส่
เกลืออีใส่
ไต่กินเขาโอ้
เกลืออยู่ไส
นี่ไง
นั่นได้เกียร์
เอาวุ่นวายไปเบิดแล้วบาดนี้เอา
นั่นชูรสยัดใส่มันมีกี่เดียวหั่นชูรสจังหน่อยหั่น
เดี๋ยวท่าเบิ่งมันก่อน
ใส่ไป
ได้ ใส่หลายเด้อเค็มเด้เดี๋ยวพอแล้วจักหน่อยใส่ซอสอีกคือเก่า
เข้าไป
โอ้ยก็ใส่ซอสแล้วมันกินบ่ได้เด้มันเค็มได้ ก็ใส่ซอสก็ใส่แต่ซอส ยอดดอยเดียวเด้อซอสเด้อ
เอาคนคนคน ไหม้แล้ว
โอ้ยโอนแค่นี้แต่กินนอนแอร์ ละแอร์เอ้ย
มันก็เหลืองอยู่แล้วเนาะคือก็จักเบิ่งจั่งใดบัด
ขวดสิละ
คั่วคือคั่วแมงมันแหมตัวเคยคั่วแมงมันบ่
บ่เบา
แมงมันก็บ่เคยคั่วอีก
<laughs> เอา ใส่ซอสใส่อยู่บ่
พอแล้วใส่เกียร์ก็พอแล้ว
เอาใส่นิดเดียวนึงอะนะ
มันเค็มบ่เค็มก็จั่งใส่ทีหลัง
สีเข้ม
อ๋อบ่
แต่มันเข้มมันกินไม่ได้แล้วลูกใส่สำนันแล้วถ้วยใหม่เสื้อ
พ่อไปนี่
อย่าฟ้าว สุกไปแล้วแม่
จักเบิ่งจั่งใด
ยัง
เบิ่งจั่งใดว่ามันสุกบ่สุก
มันก็สวดดากออกตัว
เห็นบ่
มันก็สวดอยู่แล้วแหม <laughs> สวดจั่งใดหั่น
โอ้ ละมันจะยืดหัวออกมันสุกขนาด
เออ
มันยืดไปเอา
บ่
นี่ยังบ่ บ่เคยขี่ตะกแตนบ่
เคยอยู่
เห็นบ่นี่
เห็น
บ่แม่นตัวเห็นอันนี้แม่นบ่ได้เห็นเขา
เอาติ
ที่ปูคือกันเด้อปูกับกระดองอ้าออกคือกัน
นี่ เดี๋ยวจั่งเห็นอยู่จานก็ได้ดอก พื้นที่มีจำกัด
เถียงหน้าหน่อยเนาะบ่ฮู้จักว่า
เดี๋ยวพาย้ายไปอยู่บ้านแล้ว เอาละใหม่ดิ
ไปซื้อโคกด้วย
ฮะ
ไปอยู่
โคกไปอยู่บ่
ผมสิไปอยู่
ไปนั่นตัว คนเลย
เบล ถูกบ่วะ ลองชิมมึงเนี่ย
สุกแล้วละ คิ้วใหม่ปานนั้นแล้ว
นี่แต่แม่มันสุกแล้ว
อ๋อก็พี่อ๋อก็พี่โอ้
จับมันเอาหัวแม่งมันที่พี่วะ
เจ้าของมาจังเลย สุกบ่สุก
เป็นได
ไม่รู้
มันบ่
หอมอยู่
หอมอยู่สิ
เที่ยว
หอมหอมหอม
หอมกระเทียมใส่จานต่อ โอ้ย
แบบบานๆมากเลย
โอ้ยบ้านๆเนาะเอาว่างไว้
คือจังได้อีขามนี่แหละ
โอ้ย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยโอ้หอมดอกว่ะ นี่ครับผม
ชิมไปเบิ่งแน่
ชิมไปเบิ่งเอาชิมไปเบิ่ง
บ่ตัวนะ
เอาตัวกระชิมนะแม่ตัวขัวเองมาบอกเขาชิมอยู่ มุมเบิดโหลด
แอนบ่วะ เขาต้องแกะเปลือกมันออกก่อน
ไม่รู้สิ
นี่อื้ออื้ออื้อหัวขาดอื้ออื้อห่อนพร้อม
ก็ฮ้อนอยู่เนาะ
นี่มันตัวใหญ่แต่มันมีไข่บ่บุมันคือ
ไข่ตัวเหลืองปานนั้น
ก็เพื่อจะได้กินอาหารภัตตาคารคือเฮาเบิ่งดูพุ่นน่ะ
เป็นหยัง
ทั้งสองโต
เครียดหนาจังซั่น
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวซอสมาใส่บ่ ซอสกับพริกไทยลงแล้ว กับมันๆ
พริกไทยเฮาบ่มี
เนาะ
มันก็เป็นคิ้วๆไหม
เป็นได
สุกเลย
สุกแล้ว ไปสั่นหากินข้าว
ใส่อีกก็เข้มปีเลยล่ะ
เออ
นี่ตัวใหญ่อยู่หนึ่ง สอง สาม
มีการนับอีก
โอ้
ไปไปไป
ไปหิวข้าวแล้ว
หก